สวัสดีครับ ผู้ปกครองนักเรียน ครูและบุคลากรโรงเรียนอุดมดรุณี ตลอดจนรถยนต์โดยสาร รถรับส่งนักเรียน ผู้ประกอบการขายอาหาร ร้านค้าในโรงเรียน ตามที่โรงเรียนอุดมดรุณีนะครับ ได้มีการเปิดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ในระบบออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 เป็นต้นมาแล้ว เพื่อประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนที่ดี เราเล็งเห็นถึงการเรียนที่ของเรียนที่จะได้รับ ทางเรียนจึงได้ขอกำหนดเปิดการเรียนการสอนแบบ on site เต็มรูปแบบตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปครับ โดยทั้งนี้นะครับ ทางเรียนต้องขอความร่วมมือนักเรียนทุกคน บุคลากรทุกคนได้รักษามาตรฐานการป้องกันโควิดนะครับ ที่โรงเรียนได้วางมาตรการเข้าไว้อย่างเคร่งครัด โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากกำชับนักเรียนและบุคลากรทุกคนนะครับ ในเรื่องของการเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากากอนามัย สำหรับหน้ากากอนามัยนั้นก็อยากจะให้ติดตัวเข้าไว้อย่างน้อยสัก2แผ่นนะครับ แผ่นที่1ก็ใช้อยู่ติดตัวอยู่ หากชำรุดเสียหายไม่สามารถใช้งานได้จะได้หยิบแผ่นสำรองขึ้นมาใช้งานได้โดยตรงนะครับ และก็มาตรการอื่นๆนะครับ เรื่องการเว้นระยะห่างในทุกๆกิจกรรม โรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมเรื่องการเว้นระยะห่าง นะครับ ก็ขอให้ความร่วมมือในกิจกรรมทุกกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัด ก็หวังว่าในการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ในระบบ on site ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายนเป็นต้นไป จะช่วยให้นักเรียนได้มีความรู้อย่างเต็มศักยภาพเต็มความสามารถของครูนะครับ ครูและบุคลากรพร้อมที่จะให้ความรู้และก็จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในภาคเรียนนี้อย่างเต็มความสามารถ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนในภาคเรียนที่ 1 ต่อไปครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ส่งผลกระทบให้แก่โรงเรียน เลื่อนการเปิดภาคเรียน จากวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เลื่อนเป็นวันที่ 1 มิถุนายน 2564 และเลื่อนรอบที่ 2 เป็นวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 วันนี้โรงเรียนอุดมดรุณี โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุโขทัย ได้มีการประชุมวางแผน การปฏิบัติงาน และวางมาตรการป้องกันโควิด -19 ของสถานศึกษา ไว้ 6 มาตรการ ดังนี้
6 มาตรการที่โรงเรียนดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัยของการป้องกันไวรัสโควิด -19 ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดคือ 1. มีจุดวัดไข้ทางเข้าประตูโรงเรียน โดยครูเวรประจำวันเป็นผู้ตรวจและจดบันทึก ใครอุณหภูมิสูงให้กลับบ้าน หรือส่งต่อสถานพยาบาลต่อไป 2. รณรงค์สวมหน้ากากอนามัย 3. มีจุดล้างมือทั่วบริเวณโรงเรียน พร้อมขั้นตอนการล้างมือที่ถูกวิธี 4. เว้นระยะห่างทางสังคม โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของครูและนักเรียน 5. ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ 6. ลดความแออัด จัดโต๊ะนักเรียนไม่เกินห้องละ 25 โต๊ะ ลดกิจกรรมที่ทำร่วมกัน
อีกทั้งยังมีการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ณ บริเวณโรงเรียนอุดมดรุณี ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนหรือผู้ปกครองที่ไปพื้นที่เสี่ยงหรือมีความเกี่ยวข้องกับผู้ติดเชื้อ กักตัว 14 วัน ก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ครูที่ปรึกษาร่วมกับงานอนามัยโรงเรียน เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือให้นักเรียน ผู้ปกครอง บุคลากร โรงเรียนอุดมดรุณี งดไปสถานที่เสี่ยง เช่น สถานที่ที่มีคนรวมกลุ่มเป็นจำนวนมาก หรือสถานบันเทิง หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังจังหวัดที่มีการระบาดหนัก และหลีกเลี่ยงการพบปะบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดหนัก กรณีนักเรียนหรือบุคลากรมีความเกี่ยวข้องกับผู้ติดเชื้อ หรือบุคคลที่มาจากต่างจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดหนัก พิจารณาเป็นรายกรณีในการกักตัว 14 วัน หรือเฝ้าระวังต่อเนื่องจนครบ 14 วันโดยไม่กักตัว จัดเครื่องวัดอุณหภูมิให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จุดเซ็นชื่อ ห้องพยาบาล ร้านค้าจำหน่ายอาหารในโรงเรียน การดูแลรักษาความสะอาดมือ จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับห้องเรียนทุกห้องเรียน ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ ห้องสำนักงาน และห้องปฏิบัติการต่างๆ จัดให้มีอ่างล้างมือและสบู่เหลวในจุดต่างๆ อาทิ ประตูทางเข้าออกโรงเรียน โรงอาหาร ในห้องน้ำ และหน้าห้องน้ำ ขอความร่วมมือให้นักเรียนและบุคลากรโรงเรียนอุดมดรุณี จัดหาเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ขนาดพกพาส่วนตัว เพื่อพร้อมใช้ในทุกสถานการณ์ ทุกสถานที่และทุกเวลา การจำหน่ายหนังสือแบบเรียน ชุดพละ และกระเป๋านักเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นักเรียนผู้ปกครอง และบุคลากร โรงเรียนอุดมดรุณี ใส่หน้ากากอนามัย คัดกรองบริเวณประตูทางเข้า ตรวจวัดอุณหภูมิ บริการเจลแอลกอฮอล์ บริเวณประตูทางเข้า จุดจำหน่ายหนังสือเรียน ชุดพละศึกษาและกระเป๋านักเรียน เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1 เมตร ในการทำกิจกรรม อาทิ รักษาระยะห่างในการจัดโต๊ะ เก้าอี้นั่ง ทำเครื่องหมายเว้นระยะห่างสำหรับยืนต่อแถวซื้อแบบเรียน ลดความแออัด กระจายวัน เวลา สถานที่ ในการทำกิจกรรม อาทิ กำหนดวัน เวลา ในการทำกิจกรรม แยกเป็นระดับชั้น เพื่อควบคุมจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมมิให้แออัด กำหนดสถานที่แยกตามกิจกรรม โดยเป็นสถานที่ที่กว้างขวาง โปร่ง โล่ง มีที่สำหรับนั่งหรือยืนรอเว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน อาทิ จัดให้มีถุงมือชนิดใช้แล้วทิ้ง สำหรับบุคลากรโรงเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องติดต่อสัมผัสระหว่างกัน เช่น การรับเงินเป็นต้น ไม่อนุญาตให้มีการทดลองใส่ชุดพละศึกษาก่อนซื้อ โดยแจ้งให้นักเรียนทราบล่วงหน้า ถึงวิธีวัดขนาดเสื้อและกางเกงพละศึกษา เพื่อทราบถึงขนาดของชุดที่ต้องการซื้อ การฉีดวัคซีนโควิด แก่บุคลากรโรงเรียนอุดมดรุณี และผู้ประกอบการร้านค้า รณรงค์การฉีดวัคซีนโควิด แก่บุคลากรโรงเรียนอุดมดรุณี และผู้ประกอบการร้านค้า โดยสำรวจความต้องการฉีดวัคซีนโควิด และติดต่อประสานงานทำหนังสือราชการ ขอรับวัคซีนโควิด ที่โรงพยาบาลสุโขทัย
ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 โรงเรียนอุดมดรุณี จังหวัดสุโขทัย เปิดเรียน on site 100% ครับ แล้วพบกันนะ